ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ 25 ตุลา2567พี่น้องนะครับเนาะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาพ่อใจดี สิได้ออกมาฟันธง ให้พี่ให้น้องคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณจักหน่อยๆพุ่นละพี่น้องเพราะว่าหยังว่าที่เราต้องรอ สำนักต่างๆเนาะคันว่าปู่ก็ต้องรอปู่ซะก่อนพี่น้องรอทุกสำนักพี่น้องเนาะครับเนาะเพื่อเพิ่นสิส่งฟันธงมาให้เพิ่นพิจารณาก่อน ให้เพิ่น ว่าคักแล้ว แน่แล้ว พอใจกับแนวทางตัวนี้ล่ะที่สิเอามาให้พี่ให้น้องให้พี่น้องมั่นใจเนาะ พี่น้องหนักตัวใด เบาตัวใด พี่น้องก็จะได้รู้สมควรหนักหรือสมควรเบา แนวทางแต่ละอาจารย์มันบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้สิแปลกอยู่บ่คือกันปานใด ให้พี่ให้น้อง พิจารณาเลือกเอาตัวหนักตัวเบา พี่น้องนะครับจังไดมันก็เข้าพี่น้องแนวทางเพิ่นคัดสรรออกมาแล้ว บ่ต่ำอาจารย์หนึ่งก็ต้องต่ำอาจารย์หนึ่ง นะครับ บางอาจารย์ก็ให้10กว่าตัว พี่น้องนะครับก็ยังมี สำนักเพิ่นใช้ชุดเต็มพี่น้อง ชุดเต็มคือ10ตัวขึ้นไปพี่น้องชุดเต็มเขาเจ้า10ตัวขึ้นไป นะแต่ว่าสำนัก อาจารย์แต่ละอาจารย์ก็มีคือกันแต่เพิ่น ว่ามันหลายใส่ทุนหลาย ก็ได้คัดสรรปั้นแต่งออกมาพิจารณาเอาหน่อยๆ เอาให้นักนักแน่นแน่นว่าซั่น มันก็เลยไปตามเรื่องตามเล่าลงประชามติก็เลยเป็นการทดลองกันมางวดนี้ก็เป็นงวดที่3พี่น้อง FC เนาะพี่น้อง FC ก็คงสิรู้ดีเนาะว่าจริงหรือบ่จริงแต่ก่อนนะมี8ตัวเด้อ8คู่8หางเลขวิ่งกับ2ตัวพี่น้องอันนี้ตัดเอาตัวเดียวเน้นเน้นเลขวิ่ง เน้นเน้นตัวเดียว นะครับเนาะเอาเน้นเน้นตัวเดียวพี่น้องครับมื้อนี้ไปตามกันเลยแนวทางเจ๊อ้อย พี่น้องแนวทางเจใหญ่เขานะครับแนวทางเจ๊อ้อยนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเด้อจำไว้เด้อแนวทางเพิ่นเก่งอยู่เด้เก่งอยู่เลยล่ะเก่งเลยล่ะ มาใส่วันที่ของเรากันวันที่25 ตุลาคมเด้อ 2567พี่น้องนะครับ25 ตุลา 2567พี่น้องนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เจอ้อยเด้อ นะครับลาวพัฒนาเจอ้อยพี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่างพี่น้องวิ่งบนล่างอย่างพี่น้องของเจอ้อยมื้อนี้ เจอ้อยเพิ่นจัดหยังไงพี่น้องอ่ะ จัดแล้วพี่น้องนะครับมาเบิ่งกัน วิ่ง5เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยวิ่ง5เม็ดเดียวพี่น้อง วิ่ง5เม็ดเดียวบ่เดียวหลังเลยพี่น้องเอ้ยนะครับนี่แนวทางของเราเด้อนะพี่น้อง เข้าหรือหลุด หลุดหรือเข้า พี่น้องพิจารณากันเด้อมักพี่น้องก็จัดขัดพี่น้องก็ผ่านเลย บ่ว่ากัน แนวทาง มีเขามีหลุดบ่ได้บังคับพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วพี่น้องก็พิจารณาให้นำแน่สมควรไม่สมควรพี่น้องเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ ก็บ่เป็นหยัง ในเมื่อ FC สมาชิกพ่อใจดีมักอาจารย์ใดติดตามอาจารย์ใดก็ติดตามอาจารย์นั้น เข้าหรือหลุด ก็เป็นอีกที่หนึ่งเนาะค่อยว่ากันมั่นใจอาจารย์ใด พี่น้องก็ติดตามอาจารย์นั่นล่ะ นะครับ อาจารย์ใครอาจารย์มันหรือสิเอา2 3อาจารย์4 5อาจารย์ก็แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับเนาะ แนวทางกันมีแค่3ชุด3คู่3หางเท่านั้นพี่น้องง่าย บอกว่าง่ายพี่น้องใส่อาจารย์ใดก็บ่น่าเกลียดสิเอา4 5อาจารย์ไปใส่กันก็บ่เป็นหยังพี่น้องซื้อร่วมกันก็บ่เป็นหยังแฮงดี หลายอาจารย์ พี่น้อง ขั้นตรงกันก็ตัดหน่อยลงไป แฮงสำบายคักพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งเจอ้อยเพิ่น เอาแนวทางหยังให้พี่น้องจับคู่ให้เลยพี่น้องนะครับมาเบิ่งเจอ้อยจับคู่ให้พี่น้องนะครับ จับคู่แนวทางของเจอ้อยวันนี้นะครับ แนวทางเพิ่นจับคู่หยังให้พี่น้องนะครับเนาะจับคู่ มาเบิ่งกันพี่น้อง 5 1 5 6 5 สวยสดงดงาม หรือบ่สวยสดงดงามให้พี่น้องเป็นผู้ตัดสินใจ มัก หรือบ่มัก พี่น้องก็ต้องตัดสินใจอีกพี่น้องนะครับตัดสินใจเพื่อหยัง พี่น้อง ชอบหรือไม่ชอบอยู่กับดุลพินิจของ พี่น้องเด้อ นะครับแนวทางแต่ละสำนัก พี่น้องมีสิทธิ์ทุกอย่างจะเอาจะเลือกอยู่ที่พี่ที่น้องนะครับเนาะ ลงทุนไม่ลงทุน อยู่กับพี่กับน้องที่สิตัดสินใจนะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อ นะครับที่เพิ่นเอามาฝากพี่ต้นน้องคัดสรรเรียบร้อยพี่น้องคัดสรรให้เรียบร้อย เห็นดีเห็นชอบเห็นดีเห็นงามพี่น้อง นะครับเอามาลงให้พี่ให้น้องพิจารณากัน นะครับเนาะ ให้เบิ่งให้แย่งกันเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุด สองทุ่มครึ่ง รู้เรื่องพี่น้องแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ได้รู้เรื่องทันทีพี่น้องนะครับ สองทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับเอาพี่น้องเอา อย่าลืมแคปหน้าจอเจ๊อ้อยไปกันแล้วกัน แคปหน้าจอเจ๊อ้อยไปก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเราเนาะพี่น้องแต่ละสำนักคัดออกมา เป็นที่เรียบร้อยมั่นใจมั่นคงแน่นอนนามานารุ่นนาสื่อนาหาพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ